ได้ค่ะ เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ พิมสอนสุด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพิบูลมังสาหาร เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คนไทยช่างโชคดีเหลือเกินที่มีพระราชา ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวนี้คะ สำหรับดิฉันแล้ว ดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะไม่ว่าประเทศไทยของเราจะประสบกับปัญหาอะไรก็ตาม พระราชาไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์เลย พระองค์ยังทรงมีพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เสมอ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเปี่ยมไปด้วยคุณความดีที่ได้ทำให้แผ่นดินสยามประเทศเป็นดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุข เป็นรอยอดีตที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะและวัฒนธรรม พระราชาและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ของเก่าที่มีอยู่ ฟื้นฟูในสิ่งที่กำลังจะสูญหาย และสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากรากฐานที่มั่นคง ให้เจริญทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ หากมีคำถามว่า เพราะเหตุใดเยาวชนจึงสมควรที่จะรักสถาบัน ในวันนี้ดิฉันขออธิบายจากหัวใจที่จงรัก และจากชีวิตที่ภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้พระปฐมบรมราชโองการ วรรคหนึ่งว่า ครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรงยึดหลักธรรมสังคหวัตถุสี่อันเป็นธรรมที่ผูกไมตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นธรรมที่เกื้อกูลแก่ผองชน มี4ประการดังนี้ค่ะ ประการที่1 ทานอันหมายถึงการเสียสละและการอุทิศพระวรกาย อาทิ ทรงพระราชทานที่ดินในการจัดสร้างศูนย์ศิลปาชีพ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ และในด้านการศึกษาเป็นต้น ประการที่สองปิยวาจา อันหมายถึงการพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ พระราชกรณียกิจอันมีคุณูปการต่องานราชการ โดยทรงมีพระบรมราชโองการ พระราชเสาวนี ต่อทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนทั่วทั้งมณฑลจนก่อให้เกิดความสงบสุขแก่ปวงชน ประการที่สี่สมานตตา อันหมายถึงการประพฤติตนเสมอต้นเสมอปลาย สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทรงมองเห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศในอนาคต และที่สำคัญนะคะ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ก็ทรงมีพระทัยอันเป็นกุศลดำรงตนเป็นศาสนูปถัมภก ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ จากที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นนั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันได้แล้วว่า ประเทศไทยช่างโชคดีเหลือเกินที่มีพระราชา มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ประกอบคุณอันเป็นกุศล ก่อประโยชน์แก่งานราชการและสาธารณชน สถาบันพระมหากษัตริย์ เปรียบเสมือนรากแก้วที่หยั่งรากลึกลงไปในผืนแผ่นดิน อันทำให้ลำต้นที่เปรียบเสมือนผืนแผ่นดินของประเทศไทย ได้ยืนรับแสงอรุณในวันใหม่ได้อย่างสง่างาม ให้ประชาชนชาวไทยได้ดำรงอยู่ด้วยศักดิ์ศรีของบรรพชน และถ้าหากเยาวชนไทยทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันรักษาผืนแผ่นดินไทย อันเปรียบเสมือนเกียรติแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งกว่าชีพของตนแล้ว เมื่อนั้นความเป็นชาติไทยจะวัฒนาสืบไป ขอถวายพระพรทุกแหล่งหล้า เถลิงพระเกียรติพระผ่านฟ้าพระมิ่งขวัญ สิริยศยิ่งแล้วอเนกอนันต์ สดุดีเถลิงถวัลย์ราชจักรี สวัสดีค่ะ